1 2 3ค่ะ รูปนะคะ1 2 3ค่ะ
The TEST Channel ขอต้อนรับเข้าสู่บรรยากาศการแข่งขันทักษะขับขี่ปลอดภัย Honda ระดับชาตินะครับ ครั้งที่ 5 ประจำปี 2567 นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ฝึกขับขี่ปลอดภัย Honda นะครับ สุขาภิบาล 3 นะครับ
กรรมการพร้อม เดี๋ยว พร้อม เหลือครับ
มาดู อาจารย์ อาชีวะท่านนี้นะครับ หมายเลข 33 นะครับ อาจารย์คนนี้มีผมว่าลีลาเด็ดมากเลยนะเนี่ย หนึ่งนะครับดูท่านนะครับ การใช้สายตาในการเข้าโค้งนะครับ การหมอบตัวการเปิดคันเร่งนะครับนี่ ไปนู่นแล้วนะครับ เดี๋ยวพลิกขวาในโค้งแคบนะครับ แล้วก็เข้าโค้งซ้ายในโค้งกว้างนะครับ มาดูช่วงนี้นะครับพลิกซ้ายพลิกขวาโค้งแคบ แล้วก็โค้งขวาแคบๆเพื่อจอดนะครับ ใช้เวลาน้อยมาก โอ้อาจารย์หมายเลข 33 ท่านนี้สุดๆจริงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ ในสถานีสลาลอมนะครับ เป็นการ ขับขี่ของนักศึกษา นักเรียนหญิงนะครับ ระดับอาชีวะออกตัวแล้วนะครับ โอ้ย สุดยอด เดี๋ยวผมต้องถ่ายไกลๆนะครับ เพื่อจะไม่รบกวนสมาธิ ดูการขับขี่ของน้องคนนี้นะครับ หมายเลข 16 โอ้โห สุดติง
15.37 15.37
โอ้ต้องตบมือให้เลยนี่
9มาแล้วครับเหลือ8ครับ 10 9 8อยู่นู่นโอเคครับเชิญครับ
หนีผิดนะพี่ทศหนีผิด 16.75 16.75.